สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดราศีมังกร ในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคม 2567 นี้นะคะ การอ่านแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ มาดูการราศีมังกรลัคนามังกรในช่วง 1 ถึง 15 พฤษภาคมนี้กำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ว้าว Page of Wands เป็นลักษณะของการเริ่มต้นการเรียนรู้การไปศึกษา เรื่องใดสิ่งใดที่เราอยากศึกษามานานแล้วเนี่ยตอนนี้มันเป็นเหมือนโอกาส ช่วงเวลาที่เข้ามาในเรื่องของการได้ไปศึกษาอาจจะไปดูงาน สัมมนาอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานก็ได้นะคะ ดูกันต่อนะคะราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ1 ถึง 15 ว้าว Nine of Pentacles อัศวินถือถ้วยนะคะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีเรื่องดี สิ่งที่คุณรออยู่ หรืออาจจะเป็นคำอธิษฐานคำร้องขอขอพรต่างๆ ที่คุณเคยขอไว้ อัศวินถือถ้วยเนี่ยเขาเป็นคนที่จิตใจดีอบอุ่นอบอ้อมอารีเขากำลังจะมาส่งข้อมูลข่าวสารในเรื่องของความรักความสุข สิ่งที่คุณอยากรู้ในช่วงนี้เร็วๆนี้นะคะ คุณกำลังจะได้รู้นะคะ บางคนอาจจะอยากรู้เรื่องของงาน บางคนอาจจะอยากรู้เรื่องของความรักนะคะ งานจะสำเร็จราบรื่นนะคะ ความรักกำลังจะมี คน สุขุมสุภาพอ่อนโยนเข้ามาอยากศึกษาอยากดูใจกับเราในช่วงนี้นะคะ ดูกันต่อนะ ว้าว Three of Wands งานที่คุณรออยู่ทางไกลออนไลน์ต่างประเทศ หรือคุณมีเกณฑ์กำลังจะ เดินทางไกล บางคนอาจจะเดินทางไป ทำงาน เดินทางไปต่างประเทศ หรือเป็นลักษณะของการขยับขยาย การเติบโต การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การเติบโตในเรื่องของงานอย่างเงียบๆค่อยๆเป็น ค่อยๆไปประมาณนี้นะคะ ใครที่รองานอยู่ใครที่รอหุ้นส่วน ผู้ร่วมหุ้น ผู้ร่วมทุนเนี่ยคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้คนที่จะเข้ามาสนับสนุนทำให้งานของเรามันเติบโตมากขึ้นในช่วงนี้นะคะ ว้าวเก้าไม้เป็นลักษณะของความอึดอดทนสู้เขาอยากให้ช่วงนี้คุณตั้งใจทำงานอย่างด้วยความ วิริยะอุตสาหะอึด เพราะว่ามันเป็นลักษณะของงานที่ เข้ามาเยอะเนาะมันเป็นลักษณะของคนที่ ต้องใช้ความ สามารถความอดทนในการต่อสู้กับเรื่องของงานอย่างหนักหน่วงในช่วงนี้นะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะเก้าไม้เขาเป็นลักษณะของคนที่เจอมาเยอะเจ็บมาเยอะเหมือนคุณสร้างกำแพงเอาไว้สูงอะคุณไม่ค่อยเปิดรับโอกาสอะไรให้กับใครเนี่ยมันกำลังจะมีคนนี้เข้ามาแล้วคุณลองเปิดใจดูเนาะแต่ลักษณะดูแล้วคุณเป็นคนที่แบบถ้าใครจะเข้ามามันจะค่อนข้างยากเพราะคุณสร้างกำแพงเอาไว้สูงเนาะ มันเหมือนคุณยัง เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่อยากมีในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะว่าคุณเองเหมือนเจ็บมาเยอะอ่ะ เป็นลักษณะแบบนั้นนะคะดูกันต่อนะ ราศีมังกรลัคนามังกรในช่วง 1-15 พฤษภาคมนี้เรื่องใดสิ่งใดที่ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ว้าว10ถ้วยเนี่ยถ้าคุณลองเปิดใจนะคนนี้เขาเป็นคนที่กำลังจะเข้ามามอบความสุขมอบความรักนะคุณจะได้มีครอบครัวที่อบอุ่นหรือถ้าคุณไม่ได้มองเรื่องความรักเลยเนี่ยคุณอาจจะได้กลับไปหาครอบครัวกลับไปอยู่กับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลูกหลาน เนาะคุณอาจจะแบบได้มีความสุขอยู่กับครอบครัวของคุณเพราะคุณเป็นคนที่ครอบครัวใหญ่นะคุณเป็นคนที่มีครอบครัวคอย support คอยหนุนหลังคอยดูแลคุณอบอุ่นแล้วตอนนี้ถึงไม่มีคู่คุณก็อยู่ของคุณได้เนาะแต่ลักษณะ10ถ้วยเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของคนที่ถ้าคุณเปิดใจเนาะถ้าคุณเปิดใจเปิดโอกาสนะคุณจะได้ มีครอบครัวเป็นของตนเองบางคนอาจจะได้แต่งงานก็ได้นะ ต้องดูกันต่อไปนะคะต้องดูให้ลึกกว่านี้นะคะ ในเรื่องของความรักเนาะมา อ่านไพ่กันต่อนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสิ่งใดที่คุณคนราศีมังกรกำลังจะได้ พบเจอในช่วง 1-15 วันนี้นะคะ7ถ้วยคุณมีความเขาเรียกว่าอะไรความอยากมีความอยากได้เยอะอยู่พอสมควรคุณเป็นคนที่ใช้จินตนาการ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบการใช้ความคิดสร้างสรรค์งานศิลปะคุณจะทำได้ดีเนาะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะใช้ กฎของแรงดึงดูดอยู่ก็ได้ดึงดูดเอาความรักดึงดูดเอาความสุขดึงดูดเอาโชคลาภความมั่นคงในเรื่องของการเงินเนี่ยคุณเหมือนกำลังคิดดีคิดบวกคิดในเรื่อง ที่คุณอยากมีที่คุณอยากได้รถบ้านรถอะไรพวกนี้คุณอยากได้หลายอย่างมันมี9ถ้วยถ้วยมันก็หมายความถึงความสุขความรักความสมบูรณ์ความสำเร็จที่คุณอยากได้เนี่ยแต่มันมีเยอะมันมีถึงขอโทษมีถึง7ถ้วยไม่ใช่9ถ้วย7ถ้วยเลยนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะ ใช้จินตนาการใช้ความ มโนในเรื่องของความสุขที่คุณอยากเป็นก็ อยู่ก็เป็นไปได้นะคะ ซึ่งมันก็ดีนะ เพราะว่า โดยรวมแล้วน่ะ สิ่งที่ คุณคิด คุณส่งออกไปให้จักรวาลเนี่ย มันเหมือนเป็นกระแสพลังงานในด้านบวกเนาะให้คุณคิดดีคิดบวกเอาไว้เยอะๆแล้วสิ่งที่คุณคิดเนี่ย เขาเรียกว่าพลังงานพวกนี้มันจะไปดึงดูดเอาพลังงานดีๆให้กลับมาหาตัวคุณ มันเหมือนตรงกันข้ามนะคะถ้าใครคิดลบพูดดี คิดลบพูดไม่ดีกับทั้งคนอื่นและกับตนเองเนี่ยพลังงานในแง่ลบมันก็จะไปดึงดูดเอาแต่เรื่องราวลบๆมาให้อันนี้พอเข้าใจเราเนาะ เขาถึงบอกให้คุณคิดดีคิดบวกเอาไว้พูดดีทำดีพูดดีพูดดีทั้งกับตนเองและกับคนอื่นไม่ว่าเราเห็นอะไรให้เราพยายามคิดในเรื่องดีเอาไว้นะคะแล้วสิ่งดีๆก็จะ กลับมามันเป็นเหมือนพลังงานอะของแบบนี้มันเป็นเหมือนวิทยาศาสตร์มันไม่ใช่ไสยศาสตร์นะคะมันเป็นวิทยาศาสตร์ที่เขาวิเคราะห์กันมาแล้วว่าถ้าคุณ สร้างพลังงานดีๆพลังงานบวกๆให้กับตนเองเนี่ย พลังงานดีๆบวกๆมันก็จะดึงดูดเอาสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวคุณนะคะ มาอ่านกันต่อ ว้าว The Tower The Tower มันเป็นอะไรที่ปุบปับฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัว เนาะบางคนอาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็ให้ระวังนะคะการ เดินทางขึ้นรถลงเรือประตูหนีบเลือดอะไรนะมีดบาดเลือดออกอะไรประมาณนี้มันก็ไม่ได้ร้ายแรงแต่ว่าให้ระวังนะคะหรือระวังในเรื่องของการโป๊ะแตกมีคนมา ปล่อยไก่อะไรแบบนี้หรือแบบอยากอยู่ดีๆก็มีเรื่องให้ตกใจแบบไม่ทันได้คิดไม่ทันได้คาดหวังอะไรประมาณนี้นะคะ ดูกันต่อนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสิ่งใดที่คุณคนราศีมังกร กำลังจะได้เจอใน 1-15 วันนี้นะคะ ว้าว Eight of Cups ความรักการเริ่มต้นการที่พบเจอกับรักแรกพบอาจจะมาจากการเดินทางเนี่ยใครที่มีเกณฑ์เดินทางคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้พบครั้งนี้เป็นรักแรกพบนะคะอย่างเนี้ยที่เราบอกเนาะถ้าคุณเปิดใจนะคุณมีเกณฑ์จะได้พบเจอกับความรักความสุข ความ เขาเรียกว่า มันเป็นเหมือนแบบ แก้วที่มีน้ำเติมจนล้นอ่ะเป็นเหมือนความสุขที่มันล้นออกมาเนี่ยคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้เจอกับคนที่ถูกใจ เจอแล้วปิ๊งเลยเป็นรักที่แบบจะนำพาไปซึ่งอนาคตของความมีความสุขในเรื่องของการมีครอบครัวนะคะ หรือบางคนถ้าคุณยังสร้างกำแพงเอาไว้สูง <laughs> ยังไม่ได้ยึดในเรื่องของความรักเนอะคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้ของถูกใจของชิ้นใหญ่บ้านรถเนี่ยสิ่งที่คุณคิดที่คุณมุ่งหวังที่คุณอยากได้เนี่ยคุณจะได้มาแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัวเนอะ ถ้าไม่ได้มาจากนะไม่ได้เป็นคนรักไม่ถ้าไม่ได้มาแบบในเรื่องของความรักก็อาจจะเป็นสิ่งของของรางวัลของฝากของชิ้นใหญ่ของที่ทำแบบ ให้คุณแบบ อิ่มฟู อิ่มแบบเขาเรียกว่าอะไรมีความสุขจนล้นใจอ่ะประมาณนี้นะคะ มาดูกัน ราศีมังกรลัคนามังกร 1-15 วันนี้เรื่องใดสิ่งใดที่คุณกำลังจะได้เจอนะคะ ว้าว The Magician อัศจรรย์ปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณใครอธิษฐานใครเขาเรียกว่าส่งพลังบวกๆพลังดีๆไปให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลเนี่ยท่านกำลังจะส่งมอบสิ่งดีๆเหล่านั้นกลับมาหาคุณคนทำงานคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพราะช่วงนี้มันเป็นลักษณะของความคิดของคุณโลดแล่นคุณเป็นคนเก่งนะคุณเป็นคนเนี่ย infinity เนี่ย ที่อยู่บนหัวของคุณเนี่ยคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความรู้มีความสามารถเรียนรู้อะไรได้เร็วรับรู้ข้อมูลข่าวสารอะไรคุณก็สามารถทำมันลงมือทำได้ไวประมาณนี้เนาะ ช่วงนี้พูดแล้วมีเสน่ห์พูดแล้วได้เงินเนาะการเงินจะหมุนคล่องใช้เงินเก่งใช้เงินคล่องนะคะคุณเป็นคนหาเงินเก่ง เนาะทำอะไรที่เกี่ยวกับ มันเหมือนแบบเงินมันจะคล่องมืออ่ะ คุณมีเกณฑ์กำลังจะสมหวังเนี่ยปาฏิหาริย์ดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณทั้งในเรื่องของความรักในเรื่องของโชคลาภที่กำลังจะเข้ามานะคะ คุณมีเกณฑ์กำลังจะมีโชคมีลาภด้วยนะ The Magician นะคะ ขออีกใบหนึ่ง ราศีมังกรลัคนามังกร 1-15 พฤษภาคมนี้นะคะสิ่งที่คุณกำลังจะได้เจอคือเรื่องใดสิ่งใดนะ ว้าว Death and Rebirth Death หมายถึงจบเนอะ บางคนอาจจะเจอปัญหาทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจปัญหาในเรื่องของงานเป็นแบบเหมือนมรสุมชีวิตที่เราเคยเจอมาก่อนหน้านี้ถึงตอนนี้ มันกำลังจะจบแล้วเรื่องร้ายๆต่างๆมันกำลังจะจบ เนาะแล้วคุณจะกำลังจะได้กำเนิดเกิดใหม่บางคนเจ็บป่วยก็ไปรักษาพอรักษาแล้วก็เหมือนแบบเราได้ มีชีวิตใหม่อ่ะคือหายจากโรคเดิมแล้วมีความสุขกับการมีร่างกายที่สมบูรณ์ใหม่นะคะเนี่ย สิ่งดีๆกำลังจะรอคุณอยู่มีสิ่งดีๆรอคุณอยู่อย่างแน่นอนทั้งในเรื่องของความสุขในเรื่องของการมีครอบครัวให้คุณเขาเรียกว่าอะไรจบจากความ คิดที่เป็น แง่ลบในเรื่องของความรักนะคุณลองดูนะมันกำลังจะมีเนี่ยความรักดีๆเข้ามาหาคุณรักครั้งนี้มันเป็นเหมือนอัศจรรย์ปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นแบบโดยที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวเลยเนี่ยความรักครั้งนี้มันจะมาแบบปุบปับฉับพลันเลยแล้วมันกำลังจะแบบ เกิดใหม่เกิดในสิ่งที่ดีใหม่ๆให้กับคุณเนาะคุณต้องจบเรื่องเดิมจบความคิดเดิมที่มันเป็นแง่ลบในเรื่องของความรักดูแล้วคุณลองเปิดใจเปิดโอกาสให้กับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะมันเหมือนแบบตอนนี้ คุณได้เริ่มต้นใหม่แล้ว ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่แล้วนะคะ ลองเปิดใจดูแล้วคุณจะได้มีโอกาสได้พบกับความสุข นะคะ มีความสุขรออยู่ใน10ถ้วย นะคะ วันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้ค่ะ ราศีมังกร ลัคนามังกร ขอให้คุณสมหวังสำเร็จทุกประการนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ